ค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็น EP 2 นะคะ ของการเทสสีค่ะ เป็นคลิปนะคะสำหรับการเทสสีชุดนี้นะคะ ทั้งหมด 16 เฉดสีค่ะนะคะ เจี๊ยบเทสสีนะคะ เป็นออเดอร์ส่งออกนะคะ ชุดนี้นะคะ ทั้งหมด 16 เฉดสีค่ะ เดี๋ยวเจี๊ยบไล่ให้ดูแต่ละสีเนาะ เผื่อว่าเป็นไกด์นะคะ เป็น guideline สำหรับพี่ๆน้องๆหลายท่านที่ชื่นชอบในงานกระดาษสาแท้ 100% นะคะ ชุดนี้นะคะทั้งหมดจะมี 16 เฉดสีค่ะ เผื่อเป็นแนวทางนะคะ ให้กับพี่ๆน้องๆที่ชอบนะคะ ในงานกระดาษสาแท้ 100% นะคะ จะเป็นสีทั้งหมด 16 เฉดสีนะคะ เดี๋ยวเจี๊ยบไล่ให้ดูแต่ละรายการนะคะ พอเข้าดอกแล้วนะคะ หน้าตาของสีนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ พอเอามาเข้าดอกแล้วนะคะ ในกลุ่มสีชุดนี้นะคะ จะทำทั้งซอง ทั้งการ์ดนะคะ แล้วก็ดอกนะคะ ดอกก็จะมีหลายขนาดค่ะ เดี๋ยวตอนเสร็จงานแล้วนะคะ ตอนส่งงานเจี๊ยบถ่ายคลิปให้ชมกันอีกทีนะคะ หรือว่าเดี๋ยวเจี๊ยบจะอัปเดตนะคะ ในหลายๆขั้นตอนนะคะ ในหลายๆดอกนะคะ ที่ น่าจะเป็นประโยชน์เนาะ เพื่อเป็นแนวทางในการให้พี่ๆน้องๆดูสีค่ะนะคะ ในการเลือกสีเนาะนะคะ ก็จะมีดอกหลายๆขนาดนะคะ มีทั้งซองจดหมายการ์ดนะคะ แล้วก็ดอกนะคะ ดอกกุหลาบนะคะ เวลาเอามาเข้าดอกแล้วนะคะ สีก็จะเป็นแบบประมาณนี้นะคะ อันนี้เจี๊ยบให้ดูนะคะ อันนี้คือการที่เราเทสแล้วก็เอาลองมาขึ้นงานในรูปแบบของดอกนะคะ เวลาวางอยู่รวมๆกันค่ะ สีเขาก็จะแบบ มีความชัดเจนนะคะ มีความชัดเจนขึ้น ถ้าหากว่าเอาวางเดี่ยวๆลงบนกระดาษนะคะ แบบนี้เนาะ อาจจะมองไม่ค่อยชัดเจนนะคะ แบบนี้นะคะ เพราะว่า มันเป็นดอกเดี่ยวๆแบบนี้นะคะ ดอกเดี่ยวๆแบบนี้เนาะนะคะ แต่พอวางรวมกลุ่มแล้วนะคะ สีจะชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ ประมาณนี้นะคะ เจี๊ยบทำตัวอย่างมาให้ดูนะคะ เวลาเรามองเห็นสีนะคะต่างๆนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ ไล่ให้ดูแต่ละสีเลยค่ะ สีที่1นะคะ สีที่1ค่ะ สีเขียวหม่นนะคะ2นะคะ สีที่2เขียวหม่นเข้มนะคะ ลองเปรียบเทียบสีดูนะคะ สีที่3ขาว off-white ค่ะนะคะ ขาว off-white จะเป็นออกขาวธรรมชาตินะคะ ไม่โดดนะคะ ไม่ขาวสว่างหรือโอโม่จนเกินไป คือขาว off-white แบบนี้ขายดีมากนะคะ ขายดีมาก หรือบางคนอาจจะเรียกว่าขาวครีมอย่างเงี้ยค่ะ จะเป็นขาวธรรมชาติ สีที่4ฟ้าครามนะคะ ฟ้าครามเป็นแบบนี้นะคะ สีที่5ชมพูกะปิค่ะ สีที่6น้ำตาลเข้มนะคะ น้ำตาลเข้มแต่ไม่ใช่น้ำตาลไหมนะคะน้ำตาลเข้มเนาะประมาณนี้นะคะ สีที่7สีโอรสพีชนะคะ สีที่8ชมพูพีชค่ะ สีที่9ฟ้าเทาเข้มนะคะ ฟ้าเทาเข้มนะคะแบบนี้นะคะ สีที่10บรอนเทาค่ะหรือว่าบรอนเงินนะคะ บรอนเทาหรือว่าบรอนเงินค่ะ พอมาเข้าดอกปั๊บสีก็จะชัดเจนขึ้นนะคะ11น้ำตาลอ่อนนะคะ11น้ำตาลอ่อน12ขาวไว้ค่ะอันนี้คือจะสว่างเป็นขาวไว้ค่ะตะกี้ off white นะคะ อันนี้คือ white เลยค่ะนะคะจะสว่าง สีที่13ม่วงอ่อนหวานพาสเทลค่ะนะคะจะเป็นหวานหวานนะคะ14เขียวมิ้นท์นะคะ15สีเหลืองออกจะออก ตุ่นๆนิดนึงนะคะเป็นเหลืองออกตุ่นๆนิดนึงนะคะ16 light blue นะคะ สีที่16คือ light blue นะคะ สีที่ทุกท่านเห็นนะคะมันขึ้นอยู่กับกล้องของแต่ละท่านด้วยเนาะว่าจะ ออกขาวออกเหลืองอย่างเงี้ยค่ะอาจจะมีความเหลื่อม กันเล็กน้อยนะคะแล้วแต่กล้องแล้วแต่รุ่นแล้วแต่ยี่ห้อนะคะที่เรามองเห็นผ่านกล้องโทรศัพท์ของเรานะคะส่วนตรงนี้นะคะก็อาจจะเป็นแนวทาง guideline นะคะถ้าสมมุติว่าพี่ๆน้องๆอยากจะได้สีที่ ตรงตามความต้องการนะคะส่งแจ้งสีมาก่อนก็ได้ให้เจี๊ยบเทียบให้ดูก็ได้นะคะว่าโอเคไหมโทนนี้ได้ไหมนะคะ สำหรับชุดนี้นะคะจะทำทั้งซองจดหมายทั้งการ์ดนะคะแล้วก็ดอกกุหลาบ อยู่หลายขนาดนะคะเดี๋ยวเจี๊ยบอัปเดตให้ดูตอนงานเสร็จแล้วนะคะ เป็นชุดออเดอร์ส่งออกนะคะเป็นชุดออเดอร์ส่งออกนะคะซึ่งต้องมีการ test สีกันก่อนที่จะลงงานนะคะเพราะว่าจำนวนค่อนข้างเยอะค่ะนะคะเป็นออเดอร์จำนวนค่อนข้างเยอะมากนะคะก็ ต้องขอบพระคุณนะคะสำหรับออเดอร์ชุดนี้นะคะยังจะมีสี two-tone นะคะเดี๋ยวเจี๊ยบอัปเดตให้ดูเป็น EP 3 นะคะ อันนี้ EP 2 เนาะนะคะเดี๋ยวอัปเดตชุดโทนสี two-tone อีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็จะอัปเดตให้ดูตอนงานเสร็จนะคะเผื่อเป็น guideline เผื่อเป็นแนวทางให้กับพี่ๆน้องๆหลายท่านที่ชื่นชอบนะคะในงานกระดาษสาแท้ 100% นะคะชอบแบบไหนนะคะชอบแบบอื่นมีแบบอื่นนะคะอยากได้แบบไหนแจ้งเจี๊ยบมาได้เลยนะคะคลิกเข้าไปดูรูปภาพในอัลบั้มรูปนะคะก่อนก็ได้นะคะในช่องทาง YouTube หรือถ้าในอัลบั้มรูปเนี่ยอยู่ใน Facebook นะคะดอกไม้กระดาษสารินลษาค่ะ ดอกไม้กระดาษสารินลษานะคะเข้าไปดูได้เลยค่ะแล้วก็เลือกรูปที่ชอบนะคะเลือกสีที่ชอบแจ้งเข้ามาได้เลยค่ะนะคะขอบพระคุณมากๆเลยที่ติดตามแล้วก็ออเดอร์ช่วงนี้กันเข้ามาเยอะมากนะคะเจี๊ยบ run คิวให้กับทุกบ้านนะคะเจี๊ยบ run คิวให้กับทุกบ้านแล้วก็ ลงสีทำสีตามที่ออเดอร์นะคะรันคิวให้กับทุกท่านเลยนะคะใจเย็นนิดนึงนะคะถ้าหากว่าเป็นออเดอร์ชุดโทนสีที่ตามที่พี่ๆน้องๆต้องการนะคะให้เจี๊ยบได้ลงสีสวยๆให้ก่อนนะคะแล้วก็นะคะแต่ว่าไม่นานจนเกินไปนะคะขอบพระคุณทุกท่านเลยค่ะนะคะสำหรับชุดนี้เจี๊ยบฝากไว้เท่านี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้า EP หน้าเรามาดูกันอีกทีค่ะสำหรับการเทสสีชุดออเดอร์ส่งออกชุดนี้นะคะสำหรับชุดนี้นะคะเป็นแนวทางให้กับพี่ๆน้องๆหลายๆท่านที่ชื่นชอบนะคะขอบพระคุณมากเลยที่ติดตามนะคะแล้วก็ออเดอร์ช่วงนี้กันมาเยอะมากนะคะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะ